อุ้ยห้องนี้เหมือน อยู่บนสวรรค์เลยอะค่ะ
นี่แหละครับจะพาขึ้นสวรรค์ทั้งสองครับเขาเรียกว่า swinging อะครับรู้จักไหมครับ
เออพอรู้จักอยู่ค่ะ
ฮะนั่นแหละครับ
อันนี้ไม่โดนใบแน่นะคะ
ไม่โดน มั้ง
ขอเด็กเสิร์ฟคนเมื่อวานได้ไหมคะ
เด็กเสิร์ฟคนเมื่อวานหัวสีอะไรครับ
มีพี่ที่บ้านสรุปมีไหมพี่
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
ส้มๆอะค่ะ
โอเคโอเค
เขาน่าจะไปพักแล้วครับ
อ๋อ
อันนี้มีแต่หัวสีน้ำตาลเอาไปก่อนไหมครับ วันนี้กินหัวสีน้ำตาลเอ้ยวันนี้ให้เอาหัวสีน้ำตาลไปก่อนได้ไหม
เพื่อนชอบหมีหัวน้ำตาลน้ำตาลใช่ปะ
เอ้ย เราชอบหัวแดงๆดำเหมือนคนเมื่อวานอะ
อ๋อ ผมไปตัดผมมาใหม่ไง
สั้นเลยนะคะเนี่ย
แต่ขยันซอยนะเอ้ยไม่ใช่ครับแต่ขยันนะครับเป็นตัดตรงนี้ไว้ทำงานครับเอาไว้ขยัน
มันไม่กล้าขายกันเหรอวะไอ้เหี้ย
ขยันซอยนี่ซอยผม
ขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโทษครับขอโทษ
ครับ อะไรนะครับ
ขยันซอยนี่คือซอยผมใช่ไหมคะ
ครับให้เขาซอยให้ครับแบบไปร้านตัดผมไหม
อ๋ออ๋อก็เลยชอบซอยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ให้เขาซอยทีๆเลยเหรอคะ
โอ้ยิ่งกว่าทีครับ
เพื่อนพูดอะไรอ่ะ
ไอ้ก็เขาซอยไงก็ปกติไปร้านของเขาจะซอยผมให้ผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อน
ใช่ครับแต่ผมแข็งอะนะครับ ผมแข็งต้องทำยังไงอ่ะ
ตัวแข็งเหรอคะ
ด่าไอ้หม่ำหน่อยครับมันติดหญิงบ้านไม่กลับ
ตัวร้านวันนี้ร้านปิดนะครับบ้านเอ้ยหลังนี้ปิดครับเป็นอีกหลังไหม
ที่ไหนได้ครับได้
ได้
ถ้าเจอโจรเดี๋ยวบอก
นี่มันดึกไปแล้วเปล่าคะร้านมันปิดใช่ไหมคะ
ถ้าเจอจริงๆอ่ะปล่อย
อะไรนะครับ
ทำไมเมื่อวานมาได้ค่ะถ้าร้านปิดแล้วอะ
ก็วันนี้ร้านมันปิดครับหลังเนี้ยเดี๋ยวไปอีกหลังไหมครับน่าจะเปิดอยู่ครับ มีสองหลังนะครับ
ร้านใหม่ใช่ไหมคะ
อันนี้หลังใหญ่
ใช่ไหมคะเนี่ย
ครับจะพาไปร้านใหม่ครับแต่ร้านใหม่ร้านนี้น่าจะเปิด24ครับแต่ว่ามันเป็นร้านเล็กๆอ่ะ โอเคไหมล่ะ
โอเคครับได้หมดเลยค่ะได้หมดเลย
เอาไปบอกมาด้วยไหมไอ้กล้วยบอกช่องบินว่ะไม่ต้องเอามาหรอก
พวกเราอยู่3คนก็โอเคแล้วครับ
ผมอยากแบบ มีแฟนสองอะแต่ไม่เคยสำเร็จเลยอะช่วยเติมความฝันให้เป็นจริงได้ไหมครับ
มันก็เป็นจริงอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะเนี่ย
ก็ยังไม่เป็นครับ อยากได้ยินจากปากหัวส้มด้วยอะ
ก็พูดอยู่เนี่ยค่ะ
อ๋อ เป็นจริงใช่ไหมครับ
จัดให้ผมดูเป็นขวัญตาหน่อยพี่เอ้ย
ได้ครับได้
<laughs>
ครับเอ้ยขอบคุณครับ100โอ้โหถ้าเพิ่มศูนย์อีกตัวหนึ่งนี่มึงเป็นน้องรักถ้าศูนย์สองตัวรับดาบไปเลยน้อง น้องก็รู้นะศูนย์สองตัวคือความหมายคือเท่าไหร่อะ กูเห็นมีแต่คนรับ AB ไหนวะ CD กูไม่เห็นมีใครรับเลย รับแคป AB มีเยอะมีน้อยรับหมด
เส้นทางไกลอยู่นะคะเนี่ย
จะถึงแล้วครับ อันนี้มันเป็นร้าน แบบ ไม่หรูเท่าอันนั้นนะครับ แต่ว่าก็พอได้มันเป็นร้านปิดนะครับ แบบเนี้ยครับ ร้านของเสียฮงหลังดีโอสยามครับเนี่ย ร้านเฮียฮงครับเป็นคนจีนเขามาเปิด
โอ้ ได้เหรอคะ
ใช่ครับ คนจีนเขาเป็นคนเปิด อ๋อไรลักลับเหรอ ฮะ ครับ โอ้ย เรามาเป็นคนแรกเลยนะเนี่ย คนแรกๆเลยเรา
ใช่เหรอคะ
ได้เหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ ฮะเชิญนั่งก่อนเลยก็ได้ครับ นั่งนั่งครับ เขาผมขอนะ
นั่งใช่ไหมคะ
ผมขอนั่งกลางได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะได้
มันมีสามก็นั่งคนละที่เลยไม่ได้เหรอคะ
ใช่ค่ะมันมี
ผมอยากให้ มันอยากให้นั่งใกล้กันนะครับผมเหงาไง
ที่มันแคบๆนะคะเนี่ย
ฮะ นั่งเลยครับ เออ คือ เดี๋ยวจ้างเด็กเสิร์ฟมาแป๊บหนึ่งครับ
โอเคครับ
ไอ้บอกเบอร์อะไรวะ โอ้โห เออเพื่อไม่ให้การเสียเวลา สี่กันเลยไหมครับ
อะไรนะคะ
เออ คือ จะขอสี่อะครับ ไปสองเลยได้ไหมครับให้ความฝันผมเป็นจริงได้ไหมอะ ถึงจะผ่านสายแลนก็เถอะ
ได้เหรอคะ
ใช่ครับใช่ ฮะมาเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวลูกค้าเข้ามาเห็นผมเปิดห้องวีไปแล้วอะแต่ไม่รู้ตรงไหนแต่เขาบอกให้เดินเข้าไปถ้าไม่มีพนักงาน มานี่ครับมานี่
เจาะ
อยากเห็นควบสองออกครับ ไม่อยากเห็นอีก
นี่อยู่นี่ครับคุณ มานี่ อยากเห็นควบ2 OC ครับไม่อยากเห็น IC 2 OC นี่ไงเอ้าเขาไม่มา ห้องนี้ห้องอะไรวะ คนนี่ ห้องนี้ครับห้องนี้ นี่ห้องแรกอะ
มีห้องนี้สวยอ่ะ
ห้อง
ห้องไหนครับเอาห้องไหนครับมันมีอยู่สอง
ห้องนี้สวยดีนะ
โอ้ห้อง
สีส้มเพื่อนเราชอบด้วย
อย่างกับวัดอะเพื่อน
แต่ห้องแรกสวยนะห้องนี้ก็ได้
ไปห้องแรกก็ได้ค่ะห้องนี้เหมือน
เหมือนทำบาปอยู่อะตอนเนี้ย
มีห้องนี้เหมือนอยู่บนสวรรค์เลยอะค่ะ
นี่แหละครับจะพาขึ้นสวรรค์ทั้งสองครับ นี่ครับมา
อืม คะ
เออ เขาเรียกว่า swinging อะครับรู้จักไหมครับ
เออพอรู้จักอยู่ค่ะ
ฮะนั่นแหละครับ เฮ้ยผมจะตายอะมีข้าวขายผมปะ ขอซื้อสักหนึ่งจานได้ไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลย
แล้วคุณ หัวส้มอะครับมีไหม
มีแต่แฮมเบอร์เกอร์อะค่ะ
ผมไม่เป็นไรครับผมยอมตายในหน้าที่ก็ได้ครับ เอ๊ะ หัวส้มชื่ออะไรนะครับ
ชื่อส้มส้มครับส้มส้ม
ผมเมมไว้แล้วครับงั้น โอ้โหย เออโอ้โห โอ้โห
อันนี้ออกกำลังกายรอค่ะ
เออ สี่ได้เลยเอ้ย สี่ได้เลยไหมครับ
อันนี้ไม่โดนใบแน่นะคะ
ไม่โดนครับ คุณกดไวเลยครับ ผมขออนุญาตแบบออกเร็วเลยแล้วกันครับ ขออนุญาตแบบปล่อยลูกไปทั้งสองคนเลยนะครับ
เป็นหมันนะคะ
ฮะ อ๋อเป็นหมันเหรอสิบหายละ
หนูก็เป็นหมันเหมือนกัน
อ่ะเป็นหมันก็
ไม่ต้องถามเหมือนกันค่ะว่าพี่ชอบประตูหลังเหรอคะ
อืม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  ไม่ประตูหลังคืออะไรเหรอ กูไม่กล้าว่ะ คืออะไรเหรอครับประตูหลัง
มันจะไม่ไอ้นี่กันหรอครับแบบว่าก็มีงูเหมือนกันนะคะมัน
แต่คนเนี้ยไม่มีชัวร์ ผม ชี้แจงงานมาแล้วครับ เอางี้มีคนชอบประตูหลังเหมือนกันเดี๋ยวผมโทรบอกเขาให้ ผมว่าคนน่าจะชอบ
ไม่แต่เราอยากให้คุณลองของเพื่อนเราก่อนไง
อ๋อได้ครับได้ได้ฮัลโหลครับ
หน่อยครับพี่
เออร้านเฮียฮงอ่ะร้านเฮียฮงอ่ะ แถวร้านตัดผมอ่ะ
อ๋อเฮีย อ๋อร้านนั้นเหรอได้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 สั่งอะไรบ้างอะ
อ่าได้ได้ได้ สั่งเอาเบียร์มา10 ขวด
เบียร์10 ขวดเนาะ
อ่าใช่เอาโฮกาเด้นมานะ
ได้เป็นโฮกาเด้นสีอ่ะน้ำองุ่นเนาะ
ใช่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 แล้วก็เอายาโด่งไม่รู้ล้มมาด้วย
โดดไปดูล้ม
อ่า ที่มันเป็นสีเหลืองๆเนี่ยที่เขียนว่าซีอ่ะ
โอเคได้ เออได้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 
พี่เหลืออยู่เม็ดเดียวแล้วน่ะ
เดี๋ยวจัดให้พี่
โอเคโอเค
โอเคครับพี่สวัสดีครับ
รีบมารีบมา ล่ำเลยไหมครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา
เดี๋ยวเราดูเพื่อนเราเดี๋ยวเราให้บุ้มค่ะ
ได้ได้ครับ มา กดไว้เลยครับ ขออนุญาตหันหน้าเข้ากำแพงโลกสวรรค์นะ ผมจะพาคุณขึ้นสวรรค์ชั้น7เลย คนชื่อเขาเป็น
พี่จะเปิดประตูหลังหนูเหรอคะ
เพศเดียวกันกับเราใช่ปะ อ่ะใช่ครับ
มันจะไม่ชนกันเหรอคะ
ไม่ชนครับมันได้เสีย
แล้ว งั้นหนูขอประตูหลังพี่ก่อนได้ไหมคะ
โอ้โหไม่เอาน้องมากลับลำพี่ไม่ได้ พี่
ก็สลับกันไงคะจะได้ขึ้นพร้อมกันไงคะ
อ๋อเขาเออไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ผมไม่บูลลี่หรอก ก็คือเล่นได้แหละเพศทั้งสอง อ่ะไม่เอาได้ไหมอ่ะ
เอาจะได้ขึ้นสวรรค์พร้อมกันไงคะ ขอล่ำก่อนได้ไหมคะ
โอ้โหไม่ได้ครับผมกลัว
นิดนึงค่ะนิดนึงเอ้า ก็แลกกันไงคะเดี๋ยวล่ำก่อน
เดี๋ยวเอางั้นเอางี้เดี๋ยวหนูรอ คนนี้มาคนนี้หล่อ คนนี้หล่อพร้อมเขาชอบแบบพวกแบบลาอูอ่ะเอ้ยไม่ใช่
ขออนุญาตเปิดดนตรีนะคะสักครู่
อ๋อ
เขาชอบแบบหนูเลย
นะ
เขาชอบแบบหนูเลยอะเขาให้หนูก่อนด้วย
ใช่เหรอคะ พอดีหนูชอบลุกอะค่ะไม่ชอบรับ
อันนี้แหละคนนี้แหละยอมโดนลุกได้เขาชื่อ เดี๋ยว
ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อว่าวครับชื่อว่าว เดี๋ยวเขามาครับ ทำอะไรอ่ะเฮ้ยปล่อยผม เฮ้ยไม่เอา ผมไม่เอา ผมไม่เอา
กดไว้สิคะกดไว้
ผมไม่เอา
ก็อยากขึ้นสวรรค์ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่เอาครับไม่เอา ปล่อยผม
ก็แลกกันไงคะแลกกัน
ไม่เอาได้ไหมครับ
ไม่ใช่ครับกดไว้สิคะกดไว้
อ๋อ ไม่เอาครับไม่เอา ผมไม่เอาได้ไหมครับ
เอ้าคุณจะได้ รู้สึกไงคะ
โอ้โหไม่ครับผมไปนู่นจะไปนู่น ไม่เอาได้ไหม
ลองหน่อยนะคะทีนึงค่ะทีนึง
ไม่เอาปล่อยผมได้ไหมปล่อยผมผมไม่เอา
โดไม่รู้ล้มมาส่งของเนี่ย
ลองหน่อยไหมคะลอง
เอ้าผมนี่ไง
ครับผมพี่
ยาโดไม่รู้ล่ม
อ่ะอันนี้เป็น
เฮ้ยปล่อยผมจะรับของปล่อยผมเฮ้ยไอ้พนักงาน
ไปก่อนเรารบกวน
ผมจะโดนละ
ผมเดี๋ยวแป๊บนึงครับโดนตัวลูกค้าครับแป๊บนึงครับ
ฮัลโหลปล่อยผมครับปล่อยผม
พี่คะขอล่ำคนนี้แป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
โอ้โหไม่เอาครับไม่เอาได้ไหมครับ
เดี๋ยวป้องกันก่อนไหมเอาพอดีฝั่งผู้ชายยังไม่เกิดอารมณ์อะครับเดี๋ยว
โอ้
คือเหมือนเขาจะปล่อยลูกหนูก็อยากปล่อยลูกในตัวเขาบ้าง
ไม่เอาครับ ปล่อยผมผมจะไปเอาของคุณ ปล่อยผมว่าผมจะไปเอาของ
เดี๋ยวทางลูกค้าเดี๋ยวจะยังไงต่อก็ได้
ฮัลโหลครับใครสั่งยา
ทำคนอื่นไว้เยอะโดนเองจะร้อง
และไหนบอกรักใครหวานนะรักใครหวานไหมเป็นไง
เออ
ไอบอลไอ้เหี้ยได้แล้วแต่มึงนะอย่าพูด
ขออนุญาตแบบถ่ายรูปไว้แบล็กเมย์นะ
ไม่เอาอย่างนี้ก่อนถามก่อนใครสั่งยาครับคุณต๊อด
ผมครับ สั่ง
ไอ้ฮัลโหลไอ้วาวจัดยาให้เยียวหน่อย
ส มุนไพรสมุนไพรสมุนไพร
111136ครับ ID 1136
โดไม่รู้ล่มโดไม่รู้ล่ม
คุณสมบัติก็คือ ยานี้ครับผมยาโดไม่รู้ล้มครับ ถ้าเกิดเลียไม่รู้ถึงสัมผัสเนาะเลียทีนึงนี่เสียวขึ้นถึงสวรรค์
ครับ
เลยนะพี่
โดไม่รู้ล่มหมากระทืบลง
ไอ้มี
ค่ะแล้วคุณ
1136
ไหมคะเนี่ย
นี่ครับคนนี้อยากขึ้นครับ คนหัวแดง
คุณเนี่ยค่ะคุณค่ะ
โอ้ผมไม่เอา
คุณอยากปล่อยลูกไงคะก็เลย
ไม่เอาครับผมปล่อยอย่างเดียวคนนู้น
บ้าง
อันนี้ส่วนใหญ่น่าจะใช้ท่ากวางเหลียวเหล่าครับพี่ท่านี้
ขอโทษนะคะ
แล้วไอ้หนุ่มพลังม้าได้ซื้อมาไหมครับ
หนุ่มพลังม้าเอาของขาดครับพี่ช่วงนี้ของขายดีมาก
มีอย่างอื่นครับไอ้เซลเรามีอะไรนะบริษัทเราอะ
เอมาเร็วซะไอยาฟาซิมาซานนะครับพี่
คืออะไรอะครับ
จีนจากจีนจากจีน
มันเป็นสารสรรพคุณจีนครับ
ใช่ครับ
2-1เอาไม่ลงครับ
2-1เอาไม่ลง
เอาไม่2-1ครับ อันนี้มันเพื่อนเขาครับ ผมจะ
นั่นแหละก็เอาเพื่อนเขาไปด้วยเลย
ไม่ครับไม่
ถ้าเอาแค่คนเดียวก็ไอตัวโดบไม่รู้ล้มม้ากระทืบลงกวางเหลียวเหล่าเนี่ยดีสุดแล้วครับพี่
เอาแล้วไอ้หนุ่มพลังม้าไม่ดีเหรอครับไอ้หนุ่มพลังม้าครับ
หนุ่มพลังม้าดีครับ แต่ว่ามันเหมาะกับสองคนไง
โอ้ผมคนเดียว
เอาคนเดียวเลย
นี่
เอากวางเหลียวเหล่าพอแล้วครับพี่
ไอ้วาวลาอู ตัวเนี้ยมันจะเอากู
อ๋อเอาเหรอ
เออมันจะเอากูเนี่ย
แล้วเขาเป็นอะไรนะ
ลาอู
ลาอูนเหรอ
เออมันจะเอากูเมื่อกี้เนี่ย
เอายี้กูส่งน้องกูไปได้ปะปาเจโก้
เออส่งไอ้บอลไปดิส่งไอ้บอลไปไอ้บอลบุญปราบลาอูนดิ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
คุณผมส้มเดี๋ยว
ไปบอลมาดิเอ้า
อ่ะว่าไงคะ
ผมพาไปเอายาครับ เดี๋ยวคุณรออยู่นี่นะเนี่ยคนนั้นน่ะยอมคุณ
อ้าวคุณเป็นคนอยากเอาคุณอะค่ะ
เอาต้องมาด้วยกันสิคะ ต้องไปด้วยกันสิสองคนไม่ใช่เหรอที่คนอยากได้
ผมไม่เอาหรอกผมกลัว
กลัวอะไรคะคุณจะกลัวทำไมก็คุณอยากขึ้นสวรรค์ไม่ใช่หรอ
กลัวอะไร คุณเดินไปใกล้ลำโพงเราหน่อยสิ
ไม่ได้ยินอ่ะผมเปิดเพลงแป๊บนึง
กลัวทำไมคะ
เดี๋ยวกูเปิดเพลง ก่อนอย่าพี่อย่า
เชื่อพี่ขอครั้งเดียว
คุณวางเราแป๊บหนึ่งได้ไหมคะแป๊บหนึ่ง
ไอยานี้คือถ้าได้อุ้มแล้วคือปล่อยไม่ลงครับ
อ้าว
ยังไม่ได้ให้เขาทานครับเดี๋ยวให้เขาทาน
ว่าเพลงลั่นไปนะเบาเพลงสักหน่อยนะครับ
ใครมันเปิดเพลงอ่ะ
ไม่เปิดอ่ะ
จนต้องเบาแล้วกูต้องเบาข้างนอกเอง
เฮ้ยเขาต้องเปิดอโรมาหรือเปล่าครับอันนี้มันไม่ได้นะ
อ๋อไม่ค่ะอันนี้เป็นเพลงยั่วค่ะ
เดี๋ยวผมเปิดให้ไหมเก็บแล้วผมเป็นคนดีเจให้ไหมครับเปิดนี่
ได้ค่ะได้
นะเก็บลำโพงเลยเก็บลำโพงนะ
เอาเลยเอาเลย
แต่คุณต้องเก็บลำโพงก่อนไง
แต่คุณต้องเปิดจริงๆนะคุณห้ามโกหกนะ
ครับเพื่อน
ไม่งั้นเราเข้าดูหลังคุณนะ
เพื่อน
คือครับได้ฮะ
คือ
ได้ครับเปิดเอาเก็บแล้วเก็บ
คือน้องกูไอบอลมันแบบมันชอบพวกนักบอล
เฮ้ย
เนี่ย
ลาอูนกอนซาเลสอ่ะ
เนี่ยบอล
เก็บลำโพงหน่อยเดี๋ยวผมเปิด
คนน้องหัวแดง
ผมไม่ดีเจผมไม่ดีเจ
น้องหัวแดงผมเนี่ย
คุณเก็บ
เขาเอ้ย
ได้ครับได้กำลัง
ครับเนี่ยน้องผมน้องแดงนะครับอยู่กับน้องส้ม แดงกับส้มต้องอยู่ด้วยกันเอ้ยน้อง
แล้วอยู่กับคุณไม่ได้หรอคะ
โอ้โห
เฮ้ยเพื่อนเราสัญญากันว่าอะไรเราต้องอยู่ด้วยกันต่อให้เราจะเย็นกับผู้ชายคนไหน
บอกว่าวันนี้คุณอยาก
ขนาดนี้
2-1ไม่ใช่หรอคะ
โอ้โหตอนเมื่อกี้พูดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่เพื่อน
อยาก2-1ไม่ใช่หรอคะ
แล้วคุณจะปล่อยลูกใส่ตัวเราเราก็อยากปล่อยลูกใส่ตัวคุณ
มันไม่ได้มันกลับลำไม่ได้พูดแล้วกลับลำไม่ได้
เอางี้ครับคุณผู้หญิง เพื่อนผมมันปากแข็งครับอุ้มแล้วให้เขากดไวเลยครับ
วันนี้เราภูมิใจเพื่อนที่สุดเลยอ่ะ
เขาไม่กดอ่ะ
ตอนรับดิ กดไว้เขาทีนึง
คุณรับสิคุณกดไว้รับดิ
กดไว้เขาทีนึงเขามันเหมือนมัน
มันไม่เห็นนะมันไม่มีขึ้นจริง
ๆผัดกันทำอ่ะ
ไม่เอาเพื่อน
ไหนขึ้นมาสิคะ
ไม่มันไม่มีขึ้นนะครับ
ไหนไม่เชื่อครับไหนขอลองหน่อยฮะไหนลองขอมาหน่อยครับ
เนี่ยนะครับ
ลองมาแล้ว
เฮ้ยเพื่อนคนนี้หน้าตาน่ากลัว
ผมไม่ขึ้นเลยอะครับไม่ขึ้นเหมือนกัน
เพลงมาแล้วฮะ
ก็บอกแล้วมันไม่ขึ้น
บิวสุดๆ
ฮัลโหลครับคุณพี่สาวคนนี้ได้ไหมคนนี้เราคนนี้ได้ไหมเนี่ยหัวแดงๆครับ
คนนี้เนี่ยอย่ากดขึ้น
ขึ้นไหมขึ้นไหม
ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น
เพลงไหนคะอยากลองไหมคะ
เดี๋ยวผมเปิดเพลงบิวให้นะครับ
ไออะไรอ่ะบอล
ใจเกเร
ใจเกเรใจเกเร
คุณลองท่าได้ไหมคะ
ไม่ขึ้นเหมือนกันครับไม่ขึ้นเหมือนกันเลย
ใช่หรอแต่เราเห็นชื่อคุณขึ้นนะ
ไม่ขึ้นครับ
อะไรสกอตนะคะคุ้นๆนะคะเนี่ยสกอตอ่ะ
กูกลัวเขาไอเนี่ยเขาเป็นลาอูใช่ปะ
ว่าไงครับคุณอะไรครับเนี่ย
อดีตเคยร่วมงาน
ไม่เคยไม่เคยทำอะไรอย่างนั้น
พี่สกอตผมกล้ามโตด้วยนะชอบไหมครับ
ถูกครับ
อดีตเคยร่วมงาน
กล้ามทอง
กล้ามโตนะ
ครับเพื่อนผมครับ
อะไร
ชื่อตอนครับ
มีเพื่อใครหวานดูอยู่
ฮะ
อุ๊ยขอคุณต้องค่ะขอลองคุณสกอตก่อนได้ไหมคะเนี่ย
ได้ครับได้เลยครับเอาเลยครับ
สวยสวย ไอ้อะโหลไอ้
ครับเพื่อน
สั่งยา อะไรนะไอ้มากันที่ลงอะไร
ว่าไม่ลงนะครับไม่มีนะ
โดไม่รู้ลงอะไรขอให้เมามีคนสั่งยา
หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว
เจ้าเสียงไม่ใช่ผู้ชายเออ
พี่ไม่มีใครสั่งเพิ่มแล้วพี่
หมดแล้ว
มีแค่ตรงนี้
ขอลองได้ไหมคะเธอ
ตกลงสนใจไหมคะ
เดี๋ยวพี่ก็จะเอาหนุ่มพลังม้าไหมพี่
โอ้โห
ดูลงมามึงไม่ใช่คนเดียว
ผมขอก่อนได้ไหมอะแบบ
ขอไม่ค่ะขอก่อนได้ไหมคะพอดี เป็นคนลุกอะค่ะไม่ชอบรับ
โอ้โห
คุณจะได้รู้อะค่ะว่าขึ้นสวรรค์มันเป็นยังไงอยากให้รู้ก่อน
โอ้โห
อุ้ย
อิจฉาแล้วว่ะไอ้เฮ้ยเอ้ยที่กูจะได้ลองสวรรค์ชั้นใหม่แล้ว
แปดด้วย
หัวส้มน่ารักดอก
ไอ้ตอสหนุ่มพลังม้าคนนี้มาแรงจริง
เอ๊ะคุณครับผมไม่เคยอ่ะ
เหรอคะ
เอาคุณไม่อยากลองเพื่อนเราเหรอคืออะไร
คุณไม่เคยเหรอคะเดี๋ยวเราสอนไหมคะคุณจะได้เคยอะลองไหมคะลองไหม
ผม
สอนเชิงด้วยพี่
เอาคนนี้ได้ไหมครับที่ใส่หมวกคาร์บอยเนี่ยครับ
เพื่อนครั้งหนึ่งในชีวิต
เอาก็คุณบอกว่าวันนี้ก็2-1ไม่ใช่คะคุณอยากแบบว่าฝันเป็นจริงเราก็ทำให้คุณฝันเป็นจริง
พี่ก็พี่เอายาโด่งไม่รู้ล้มมามัน2-1นะพี่
เออใช่แต่ยาที่มึงสั่งมามัน
ม้ากระทืบโลงอ่ะพี่ม้ากระทืบโลงอ่ะ
สรรพคุณมันคือ2-1นะใช่
แล้วประเด็นคือกินไปแล้วแล้วคือมันมีออกฤทธิ์เลยนะทันทีนะ
มันออกฤทธิ์ทันทีนะมึงต้อง
กระทืบโลงเลย
มึงต้องไปนะมึงต้องกระทืบนะ
ไอบอลมึงเอาก่อนดีน้องมึงในการเป็นน้องอ่ะเอาคนหัวแดงไหมครับได้ไหม
ผมเพิ่งบวชมาผมเพิ่งบวชมา
อยากได้หัวน้ำตาลนะคะพอให้ได้ไหม
เอาไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตเอาดิก๊อต
พี่ชาย
ไม่เอา
กูกลัวกลัวลาอู
เฮ้ย
กลัว
เขินกันทำไมวะเฮ้ย
ไอบอล
กูพาสาวมาเสียน้ำใจเนี่ย
ไปแล้ว ลาอูแต่แรกก็ไม่บอกไปก่อนแหละเฮ้ยกูเจอลาอู
ต้องเอาคันนี้ไปด้วยนะพี่เดี๋ยวผมมา
ได้
เอาไปเลยพี่เอาไปเลย
ไปเร็วจ้าไม่เอาเด้อลาอูหืม